นิยายรักโรแมนติกอบอุ่นหัวใจ เรื่องเลขาผู้น่ารัก ตอนที่ 4 ค่ำคืนธรรมดาที่มีค่าต่อหัวใจ ค่ำคืนในโรงแรมหรูใจกลางกรุงเทพ แสงไฟระยิบระยับจากโคมไฟระย้าคริสตัลขนาดใหญ่ ที่ห้อยอยู่กลางห้องบอลรูม ที่ส่องกระทบกับพื้นไม้ขัดเงา เกิดแสงสะท้อนวิบวับทำให้บรรยากาศในงานยิ่งดูหรูหรามากยิ่งขึ้น แขกที่มาในงานเลี้ยงต่างแต่งกายด้วยชุดสูทและชุดราตรีราคาแพง สีสันสดใส เสียงดนตรีคลาสสิกบรรเลงอย่างไพเราะเป็นฉากหลัง บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานอบอุ่นคึกคักและมีชีวิตชีวา แขกหลายคนจับกลุ่มพูดคุย จิบไวน์พูดคุยและหัวเราะอย่างอารมณ์ดี งานเลี้ยงในค่ำคืนนี้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จของโครงการใหญ่ที่กรินกรุ๊ปเพิ่งเจรจาลูกค้าได้ เพราะลูกค้ารายใหญ่ที่ไว้วางใจให้บริษัทดำเนินโครงการสำคัญนั้น ไม่เพียงแต่พึงพอใจในผลงานเท่านั้น แต่ยังชำระเงินทั้งหมดล่วงหน้า และแถมด้วยโบนัสให้กรินกรุ๊ปเพื่อแสดงความเชื่อมั่นในบริษัท เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่สร้างรายได้มหาศาล แต่ยังเป็นการเสริมสร้างภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือของกรินกรุ๊ปในวงการธุรกิจอีกด้วย แพรวพราวปรากฏตัวในชุดเดรสยาวสีฟ้าอ่อนที่พลิ้วไหว เธอดูงดงามจับตาจนหลายคนหันมามองด้วยความสนใจ ผมยาวถูกเกล้ามวย เผยให้เห็นลำคอระหงที่ประดับด้วยสร้อยคอคริสตัลน่ารักเส้นบางๆ เธอเดินเคียงข้างคุณคทาที่อยู่ในชุดสูทสีดำเรียบหรูทำให้เขาดูโดดเด่นท่ามกลางฝูงชน ใบหน้าหล่อเหลาคมคาย และท่าทีสุขุมของเขาทำให้ผู้หญิงหลายคนในงานจับตามองเขาอย่างไม่วางตา เมื่อทั้งคู่เดินเข้าสู่ห้องบอลรูม สายตาหลายคู่จับจ้องมาที่พวกเขา แต่คุณคทากลับไม่สนใจสิ่งรอบตัวสักเท่าไหร่นัก ดวงตาของเขาหยุดอยู่ที่แพรวพราวเพียงคนเดียว เขาไม่เคยเห็นเธอในชุดราตรีแบบนี้มาก่อน เธอทั้งงดงามและมีเสน่ห์อย่างที่เขาเองไม่เคยสังเกตเห็น แพรวพราวยิ้มสุภาพและเริ่มพูดคุยกับลูกค้าคนสำคัญที่เข้ามาทักทาย เธอมีไหวพริบในการสนทนาที่ทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกผ่อนคลายและชื่นชมในตัวเธอ ในขณะที่คุณคทายืนอยู่กับลูกค้าอีกหลายรายที่มาร่วมงานเลี้ยงฉลองครั้งนี้ด้วย เขาเฝ้ามองเธออยู่ห่างๆด้วยสายตาที่ชื่นชมและดูอบอุ่นอ่อนโยนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และในขณะเดียวกัน ในใจเขาก็รู้สึกบางอย่างกับเธออย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเช่นกัน ทุกอิริยาบถของเธอถูกประทับอยู่ในหัวใจของเขาอย่างไม่รู้ตัว ไม่นานนัก เสียงดนตรีเปลี่ยนเป็นจังหวะวอลซ์อันแสนโรแมนติก ฟลอร์เต้นรำเปิดกว้าง คู่รักหลายคู่ เริ่มออกไปเต้นรำกัน แพรวพราวนั่งอยู่ที่โต๊ะข้างคุณคทา ดวงตาของเธอจ้องฟลอร์เต้นรำและคู่รักทุกคู่กลางฟลอร์ด้วยความเพลิดเพลิน และในขณะที่เธอกำลังเพลิดเพลินอยู่กับเสียงดนตรีเต้นรำนั้น ชายหนุ่มในชุดสูทสีน้ำเงินหรูคนหนึ่งเดินตรงเข้ามาหาเธอด้วยแววตาเป็นประกายสดใส พร้อมรอยยิ้มทรงเสน่ห์ ขอโทษครับคุณผู้หญิง ผมขออนุญาตเต้นรำกับคุณได้ไหมครับ เขายิ้มพร้อมยื่นมือออกมาเชื้อเชิญ แพรวพราวชะงักไปเล็กน้อย เธอหันไปมองคุณคทาโดยไม่รู้ตัว และก่อนที่เธอจะได้ตอบอะไรกับชายหนุ่มคนนั้น แทมมี่ก็เดินเข้ามาหาคุณคทาและขอเขาเต้นรำ ขออนุญาตนะคะคุณคทา ในฐานะที่คุณพ่อของเราทั้งสองเป็นเพื่อนกันมานาน ครอบครัวเราก็สนิทกัน แทมมี่ขอเต้นรำกับคุณสักเพลงได้ไหมคะ พูดจบ แทมมี่ก็ทำสายตาอ้อนวอนและเกาะแขนเขา พร้อมกับทำท่าทีสนิทสนมจนออกนอกหน้า ด้วยหวังว่าจะให้เขาใจอ่อน และด้วยความหวังว่าจะเป็นการอวดแพรวๆและทุกคนในงาน ว่าเธอคือคนสนิทของคุณคทา เขาอึกอักและหันไปมองแพรวๆโดยไม่รู้ตัวเช่นกัน แต่แพรวๆรีบหลบสายตาของเขา โดยแกล้งหันไปยิ้มกับหนุ่มหล่อในสูทสีน้ำเงินคนนั้น ที่ยังรอคำตอบของเธออยู่ เธอจึงยิ้มตอบรับเขาพลางพูดว่า ด้วยความยินดีค่ะ คุณคือ ผมหัสนัยจากเดอะชินกรุ๊ปครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ คุณ ดิฉันแพรวพราวค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ เธอกล่าวพลางส่งมือให้เขาจูงเดินเข้าฟลอร์เต้นรำไป คุณคทาที่เห็นดังนั้น ก็เกิดความรู้สึกไม่พอใจขึ้นมาอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว เขากัดกรามแน่น สายตาคมของเขาจ้องมองหนุ่มหล่อในชุดสูทสีน้ำเงินคนนั้น ด้วยความเกลียดชัง จนเจ้าหนุ่มคนนั้นก็รู้สึกได้ แต่แสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเสียอย่างนั้น ด้วยความโกรธจนทำอะไรไม่ถูก และเหมือนสมองไม่สั่งงาน เขาจึงยอมเดินตามแทมมี่ที่พยายามดึงแขนของเขาให้เดินเข้าฟลอร์เต้นรำไปอีกคู่เหมือนกัน เมื่อถึงกลางฟลอร์เต้นรำ แทมมี่ที่กำลังเต้นรำอยู่กับคุณคทา ก็ปลายตามองแพรวๆด้วยท่าทีเย้ยหยัน และทำท่าทางอิงแอบแนบชิดกับคุณคทา ให้แพรวๆได้เห็น แพรวๆทำเป็นไม่สนใจ เพราะเธอคิดว่าเธอจะไม่คิดอะไรเลยเถิดกับคุณคทา นอกจากเจ้านายลูกน้องเลยจริงๆ หนุ่มหล่อคนนั้นพยายามชวนแพรวๆพูดคุยต่างๆนานา เธอก็พูดคุยกับเขาตามประสาคนมีอัธยาศัยไมตรีที่ดี ภาพบาดตาบาดใจนั้นสร้างความขุ่นเคืองให้กับคุณคทาอย่างยากจะอธิบาย เขาโกรธจนเลือดพลุ่งพล่าน และไม่อยากเห็นเลขาของเขาเต้นรำกับชายหนุ่มคนนั้นอีกต่อไป ดังนั้นความอดทนของเขาจึงสิ้นสุดลง วินาทีนั้นคุณคทาผละออกจากแทมมี่ ปล่อยให้เธอยืนงงอยู่ตรงนั้นทำอะไรไม่ถูก ที่คู่เต้นรำทิ้งตัวเองให้ยืนอยู่กลางฟลอร์คนเดียว จนต้องเดินกลับโต๊ะด้วยความอับอาย คุณคทาเดินปรี่ตรงไปที่แพรวพราวกับชายหนุ่มในชุดสูทสีน้ำเงินคนนั้น แล้วเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบและเคร่งขรึม ต้องขออภัยด้วยครับ เลขาของผมมีหน้าที่ดูแลผมในคืนนี้ คงไม่สะดวกที่จะเต้นรำกับใครทั้งนั้น และผมมีธุระจะคุยกับเธอ เดี๋ยวนี้ คุณคทาพูดพลางส่งยิ้มบางๆที่ดูเหมือนสุภาพแต่แฝงความเฉียบขาดน่ายำเกรง และสายตาที่คมกริบที่เขามองหนุ่มคนนั้น จนชายหนุ่มคนนั้นหน้าถอดสีและต้องหยุดการเต้นรำและปล่อยมือออกจากแพรวพราวทันทีเขาเดินกลับโต๊ะไปด้วยความงงงวยแต่ด้วยความที่เป็นลูกผู้ชายเหมือนกันก็พอจะเข้าใจได้ว่าแพรวพราวคือสิ่งต้องห้ามเสียแล้วแพรวพราวหันมามองคุณคทาด้วยความแปลกใจ คุณคทามีงานด่วนอะไรให้ฉันทำหรือเปล่าบอกได้นะคะเธอถามด้วยสีหน้าฉงนสงสัยและเตรียมพร้อมรับคำสั่งทันทีเขาไม่ตอบแต่กลับหงายมือยื่นให้เธอเป็นการเชื้อเชิญให้เธอเต้นรำกับเขา แพรวพราวก้มมองมือเขาแล้วเงยหน้ามองเจ้าของมือเรียวนั้น ร้อยล้านคำถามปรากฏบนสีหน้าและแววตาของแพรวพราว และร้อยล้านความรู้สึกจากแววตาของเขาที่มองเธอซึ่งตอนนี้มันดูอบอุ่นอ่อนโยนและน่าหลงใหลยิ่งนัก ถ้าคุณอยากเต้นรำ ผมคิดว่าคุณควรเต้นรำกับคนที่ไว้ใจได้ที่สุด เขาพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำแต่นุ่มนวลและมีเสน่ห์ชวนให้เคลิบเคลิ้ม เธอมองมือของเขาอย่างลังเลแต่สุดท้ายก็วางมือลงบนมือของเขาคุณคทาจับมือเธออย่างแผ่วเบานุ่มนวลและพาเดินไปยังกลางฟลอร์เต้นรำเสียงดนตรีดังขึ้นอีกครั้งทุกสายตาในงานจับจ้องมาที่พวกเขา คุณคทาวางมือข้างหนึ่งที่เอวบางของแพรวพราวอีกมือหนึ่งจับมือของเธอไว้มั่นท่าทางของเขาชำนาญและสง่างามร่างสูงของเขานำทางเธอไปตามจังหวะเพลงได้อย่างพอดีแพรวพราวหัวใจเต้นรัวราวกับว่ามันจะทะลุออกมานอกอก ยามที่สายตาคมเข้มของเขาจับจ้องมองมาที่ใบหน้าของเธอเธอรีบหลบสายตาของเขาเป็นพลวันด้วยความประหม่าและเขินอาย จนต้องพูดออกมาเป็นการชวนคุยเพื่อทำลายบรรยากาศที่น่าอึดอัดนี้ คุณคทาเต้นรำเก่งจังนะคะ แพรวพราวเอ่ยชมด้วยรอยยิ้มเล็กๆแต่ใบหน้าของเธอยังคงแดงระเรื่อไม่กล้าแม้จะสบตาเขา ไม่ถึงกับเก่งหรอก แค่เรารู้ว่าเต้นอยู่กับใคร เราจะรู้สึกอยากทำให้คู่เต้นรู้สึกอบอุ่นและมั่นใจก็พอแล้ว คุณคทาตอบพร้อมรอยยิ้มบางๆสายตาของเขาเป็นประกายระยิบระยับเหมือนดาวนับล้านดวงบนท้องฟ้าในระหว่างที่ทั้งคู่เต้นรำคุณคทาเผลอมองใบหน้าของแพรวพราวในระยะใกล้เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหลงไหลในความงามที่เป็นธรรมชาติของเธอ ดวงตาที่เปล่งประกายวิบวับ และรอยยิ้มที่สดใส ริมฝีปากที่อวบอิ่มได้รูปน่าสัมผัส เนินอกที่อวบอูมขาวผ่อง ซอกคอที่ขาวชูระหง สวดทรงองค์เอวที่ดูอรชรอ้อนแอนและท่าทีที่ดูน่ารักและเป็นตัวของตัวเอง เขาอดคิดไม่ได้ว่าเธอช่างมีเสน่ห์ที่น่าค้นหาเสียเหลือเกินแพรวพราวที่ไม่รู้ตัวถึงสายตาของเขาเพราะเธอไม่กล้าแม้จะสบสายตาของเขาเลย เธอจึงพยายามสนุกกับจังหวะเพลงและการเคลื่อนไหวที่สอดคล้องกัน และถึงแม้จะรู้สึกประหม่าแต่ก็อบอุ่นใจเมื่ออยู่ในอ้อมแขนของเขา กลิ่นน้ำหอมของผู้ชายที่โชยออกมาจากตัวเขา มันทำให้เธอรู้สึกเคลิบเคลิ้มเหมือนล่องลอยอยู่ในความฝัน นึกจินตนาการไปว่าเธอได้ซุกอยู่ภายใต้อ้อมกอดอันอบอุ่นของเขาคงจะมีความสุขไม่น้อยแต่พอได้ยินเสียงดนตรีในจังหวะที่เร้าใจมันปลุกให้เธอตื่นและนึกตำหนิตัวเองว่าเธอจะคิดเกินเลยแบบนั้นไม่ได้เด็ดขาด และมันคงไม่มีทางเป็นไปได้ที่ผู้ชายที่แสนจะเพียบพร้อมอย่างเขา จะหันมามองผู้หญิงที่แสนจะธรรมดาอย่างเธอ เมื่อเพลงจบลงแขกในงานปรบมือให้กับความสง่างามของทั้งคู่ คุณคทาพาเธอกลับมาที่โต๊ะ สายตาของเขายังคงจดจ้องอยู่ที่เธอ ส่วนแพรวพราวกลับคิดว่าเขาทำแค่ทำตามมารยาทเพื่องานสังคมเท่านั้น แทมมี่ที่นั่งมองดูเหตุการณ์จากโต๊ะที่ห่างออกไป แสดงสีหน้าหงุดหงิดอย่างชัดเจน เธอพยายามเข้ามาทักทายคทาในช่วงหนึ่งของงานแต่เขากลับตอบเพียงสั้นๆและไม่ได้สนใจเธอเลยแม้แต่น้อย และท่าทีของเขาสีหน้าและแววตาที่เขามองแพรวพราวแค่นี้แทมมี่ก็อ่านออกแล้วว่าคนที่คุณคทาสนใจนั้นคือเลขาคนใหม่คนนี้นี่เอง ค่ำคืนนั้นผ่านไปพร้อมกับความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงบางอย่างในใจของทั้งสองคน โดยที่แพรวพราวไม่รู้เลยว่า เธอได้เริ่มก้าวเข้ามาในหัวใจของคุณคทาโดยไม่ได้ตั้งใจเสียแล้ว